บุญใหญ่มากมีบารมีมากล้นมหากุศลสุดแรงกล้า ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่เพ่งแจ้งสว่างหลวงปู่เฉลิมอุปโนหลวงปู่สะอิ่งอาจาโรอดีตเจ้าอาวาสณวัดสามแยกตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเริ่มงานวันที่ 8-10 มีนาคม 2567 ตระการตาในลานบุญ เชิญทุกท่านร่วมปิดทองเสริมมงคลให้กับชีวิตถวายสังฆทานเสริมชะตาราศีให้ชีวิตดีมีแต่ความเจริญเพลิดเพลินมหาสนุกกับมหรสพสมโภชชมฟรีทั้ง3คืน
เย้ฮัชชาเฮสลามาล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 า
8 มีนาคมชมลิเกคอนเสิร์ตพบกับพระเอกยอดกตัญญูเขี้ยวเพชรทองถาทั้งคณะ
ผู้ชายในโลกเรานี้ มีทั้งดีและเสีย ชายบางคนชอบมีเมีย น้องควรดูเสียให้ดี
9 มีนาคมร่วมบุญลุ้นโชคกับหลวงไหการกุศลสุดหาระทึกใจกับมวยตับจ่าและชมซุปเปอร์ลิเกคอนเสิร์ต Birthday Show
เกิดเป็นชายเช่นจอมเชิงชน ไม่ยอมให้คน มาบ่นให้อายมีเลือดเนื้อเหมือนเสือมีลายใช่จะว่างมงายเกิดเป็นชายรูปงาม
10 มีนาคมร่วมสนุกกับหลวงไหการกุศลสุดมันกับมวยตับจ่าและปิดท้ายด้วยความอลังการกับลิเกไทยชื่อดังวัฒนาอานันท์ทั้งคณะ
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน ขอทานศรัทธา แฟนเก่าไม่ได้ มา
เสียงปรบมือต้อนรับ
ชมวัฒนา
ผู้นำทีมงาน
อย่าแนงนาย วัฒนาคนนี้ ยังไม่มีที่มา
ยิ่งใหญ่ทุกปีบารมีแรงกล้ามหรสพตระการตาชมฟรีทุกคืน อย่าลืม 8-10 มีนาคม 2567 เที่ยวงานประจำปีปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่เพ่งแจ้งสว่างหลวงปู่เฉลิมอุปันโนหลวงปู่สะอิ่งอาจาโรอดีตเจ้าอาวาสณวัดสามแยกตำบลบางกระเจ็ดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรายอดมหรสพอลังการทุกค่ำคืน
ชนทั่วทิศ มาปิดทองเพื่อสนองศาสนา น้อมมนัส โดยศรัทธา ขอเชิญมาปิดทองเอ่ย